นี่นักเรียนทุกคน วันนี้เนี่ย คุณครูจะมา พาไปทัศนศึกษานะจ๊ะที่อิฐเกาะเจดีย์ของข้าน้อยฆ่าแม่นะคะ นี่ได้เวลารถกำลังจะออกแล้วนะคะ ขอให้ นักเรียนทุกคนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นฮะมีอะไรอยู่ใต้เก้าอี้เฮ้ยน้ำเปล่าอะฮะ นักเรียนเดี๋ยว ครูจะเล่าเรื่องเกาะข้าน้อยฆ่าแม่ให้ฟังนะ นี่คืออิฐเกาะเจดีย์ ของข้าน้อยฆ่าแม่นะคะ เอ้ย หนูอยากฟังด้วยนะคะ นี่กล่องข้าน้อยฆ่าแม่ นะคะ ผมก็อยากฟังด้วยนะครับ แต่ว่าผมเคยฟังแล้วนะครับ เรื่องนั้นมันสนุกมากเลยนะครับอะ ตื่นเต้นมากเลยนะครับโอ้ตื่นเต้นมากเลย เคยฟังแล้วแต่เรื่องมันสนุกนะครูจะเล่าให้ฟังเองนะเมื่อ100 ปีก่อน มีคนกำพร้าพ่อ เขาจะปฏิบัติทำนาเช่นกันแม่ของเขาจะส่งข้าว มาให้นะ มีอยู่วันหนึ่งเขาหิวมากๆโอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยโอ้ย ทำนาทำนาโอ้ย นี่มันใกล้จะเที่ยงแล้วเนี่ยฮะ ทำไมวันนี้แม่ส่งข้าวช้าจริงๆเลยนะแต่เขาเนี่ยก็หิวกว่าทุกๆวันด้วยนะคะ แต่เขา หิวมากๆ โอ้ย เนี่ยแม่เมื่อไหร่จะมาเนี่ยตีให้ตายเหรอฮะโอ้ย นี่แม่เนี่ยแม่นะแม่ โอ้ยโอ้ยรีบรีบรีบ ข้าวน้อยนั้น ช้าจริงๆเขาใจร้อนมากๆนิดหน่อยโอ้ยนี่แม่ มัวแต่ทำอะไร นี่โดนแน่ๆโหยโหยมาช้ามากเลยเนี่ยแม่ นี่กล่องข้าวน้อยมันน้อยกว่าทุกวัน แต่ข้างในนั้นมันเยอะนะ โลกลองกินดูก่อน มีน้ำมาด้วยนะแม่ อย่าใจร้อนไปเลยนะ เขาไม่รอช้าเขาเอา ไม้นั้นไปตีหัวแม่นี่ตีเลยตีเลยเนี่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 ย โอ้ยไม่น่าช้า โอ้ยมีกับข้าวอะไรบ้างเนาะนี่ ขนมมีข้าวด้วย น้ำดื่มด้วย นี่กินน้ำอร่อยถ้าสดชื่น โอ้ย อิ่มแล้ว ไม่หมด เดี๋ยวนะ แม่เป็นอะไร แม่ แม่ แม่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย แต่เขาตีหัวแม่จนแม่ล้มลงเป็นอัมพาตและเสียชีวิต แต่เขาชักชวนชาวบ้านปั้นอิฐก่อเจดีย์ นั้นชาวบ้านเขาเรียกว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนกับทุกวันนี้แม่ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ ผมขอโทษ แต่ว่าเขาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ